เอโยวันนี้ผมจะมาเล่นโหมด1-1โดยจะตามล่าหาคนที่มีมงกุฎมาดูกันว่าผมจะทำได้ไหมและจะเจอตึงหรือเปล่าแต่ขอบอกไปก่อนถ้าเซิร์ฟใน ping 100ถึง300ผมขอเว้นไว้นะ มาเว้ยมาเว้ยคนดูรอบแรกมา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  คนเก่งเขาจะมีออร่านะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับน้อง Tata love you ของเรากดติดตามพี่ไว้นะน้องพี่ Tata love you นะครับกดติดตามพี่ไว้ด้วยนะ มารอบแรกเว้ยดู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 
Round one.
ยินมีกวักมือเรียกนะครับ มันตัวสีขาวเหมือนเราเลยว่ะปึ๊บต่อยโดน1 2 3กดปึ๊บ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  ulti skill 1ปึ้มไม่โดนนะครับ เหยียบ3ไม่โดน ปึ๊บต่อย skill 2จับปึ๊บ โอเคครับหมุน สวยมาก เรียบร้อยครับเคาน์เตอร์ครับ เหยียบตึม เรียบร้อย อ๋อโดนพี่นะน้อง เอาวิ่งมาตรงนี้โดนพี่ดิน้องส่งเข้ากล่องของขวัญหาเซนตาคลอสเลยเนี่ยปิ้งมาครับอยู่ไหนวะ
Round two.
มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยพุ่งมาน้องพุ่งมาพุ่งมา โอ้โดนผมโดนครับ เหยียบเหมือนเขาจะเหยียบผ้านะคุณดู เขาเสีย skill 2ไปแล้วนะครับ ชิบหายแล้วโดนเคาน์เตอร์ ตั้งใจเล่นนะครับ ปึ้มโอเคครับ โดน skill 1จับปึ๊บ skill 3โอเคครับต่อย1 2จับ skill 2ปึ๊บต่อย เคาน์เตอร์ ว้าว ชิบหายแล้วครับ โอเคครับได้สวนอยู่คุณดูครับได้สวนอยู่ ปึ๊บ เกือบตายครับจับ skill 2 finisher ปิชัก เกือบตาย ด่านใหม่นะครับด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ไม่ค่อยได้เจอนะครับด่านนี้ เหมือนเขาจะเล่นเป็นอะไรวะ ไอกระบองเหล็กนะครับเขาเล่นกระบองเหล็กมา เปิดมาอย่างนี้ก็สวยดีน้อง ทำอะไรน้องโดนพี่นะน้อง ปึ๊บ ต่อย ต่อย1 2 3กระทืบลงพื้นตูมจมน้ำนะครับตอนนี้ดำไปหาอควาแมนเอาน้องส่งก้อนหินไปไหนน้อง โดนปึ๊บเหยียบ3ปื้มส่งเข้าหาซานตาคลอสอีกรอบนึง อุ้ย เหมือนเขามีลีลานะครับชีมีลูกเล่นนะครับจังหวะนี้ มึงมีลูกเล่นกูไม่สน มึงมีเหรอ ปึ๊บต่อย1 2 3 dash ชิบหายโดนสวนครับไม่น่า dash เลยกู โอเคต่อยได้นะครับ skill 1 dash skill 2ทวิตเอ้ยทวิตอะไรไอโตเกียวปึ๊บ dash หน้าไปก่อน ไม่โดนครับ ต่อยกูต่อยมั่วกูต่อยมั่วอ๋อกูเล่นอะไรเนี่ย น้อง skill ว่าวอย่างงี้น้องโดนพี่น้องพุ่งมาน้องพุ่งมา น้องไฟลุงพุ่งแรงครับโดนกูโดนกูไฟลุงพุ่งแรงเหรอไฟกูนี่เต็มตัวเลยมาหมุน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 พาน้องขึ้นสวรรค์ชั้น7ปึ๊บ โตเกียวปิชักปั๊ม โอ้ย GG โอเคครับอุ้ยทุกคนเหมือนจะเจอคนเดิมโชคชะตานำพาให้เรามาเจอกันนี่เองอุ้ยอะไรอะน้ำตกนะครับเหมือนจะ ไอฉากนี้คุ้นๆนะคนดูเหมือนแบบ เป็นนารูโตะเลยใช่ปะ กับซาสึเกะนะครับอุ้ยเหมือนเขาจะเปลี่ยนตัวเล่นนิดหน่อยนะครับเหมือนเขาจะเล่นจีนอนนะครับ มาดิ พุ่งไปไหนน้อง ชิบหายแล้ว ผมโดนว่ะ ปึ๊บแดนต่อย เสียเคาน์เตอร์ด้วยกู เหมือนเขาจะเล่นให้ผมเข้านะครับมันเขาจะไม่เข้าหาผมไม่เป็นไรต่อยไปก่อนปึ๊บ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  แดดข้างโอเคเขาแดดหลบแล้วนะครับ skill 4ไปไหนน้อง โอ้กูละเกียด skill นี้จริงๆอ๋อ มาตั้งใจเล่นก่อนนะครับทุกคน ต่อยอะไรน้องต่อยอะไรน้องต่อยอะไรน้อง โอเคครับ skill 2ปึ๊บทุ่มลงพื้น เขา dash หลบไปแล้วนะครับ skill 3ต่อย1 2 3 dash โตเกียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อย dash ปึ้ม โอเคครับเขาเกือบตายครับพุ่งมาชิบหายแล้วผิดทางนะครับ ทำอะไรน้องทำอะไรน้องน้องใกล้ตายแล้วนะน้อง พุ่งมาตรงนี้ก็โดนพี่ดีน้อง เดี๋ยวส่งไปหาซานตาคลอสอีกรอบหนึ่ง ปิ้ง ฮะเขาพิมพ์อะไรอ่ะ What the fuck พิมพ์อะไรอ่ะวะ เหมือนเขาเศร้านะครับตอนนี้เขาจะร้องไห้นะครับเขาโดน combo skill ตุ๊กแกผมไปนะครับ ตุ๊กแกอะไรของกูโดน skill น้อง Tata love you ดีน้อง โอเคครับเขา dash หลบไปแล้วนะครับ ต่อยอะไรต่อยอะไรน้องต่อยอะไร จับ skill 2ปึ๊บเหยียบ skill 3ปึ๊บต่อย1 2 3 dash โตเกียว ผมจะได้ ulti แล้วนะครับ ไม่ต้องใช้ ulti หรอก คนอย่างพี่อะ แค่หมัดธรรมดาของพี่ก็ชนะเองได้แล้วนะน้อง เออ กูเล่นมากี่รอบแล้ววะ อุ้ย ทุกคนครับเหมือนเราจะเจอมงกุฎนะครับแต่กูได้มงกุฎแทนเมื่อกี้ What the fuck ปิงเท่าไหร่โอ้โหปิง200เอามันออกไปไหนอะ ทุกคนครับปิง200ครับปิง200ผมเล่นไม่ได้ครับแล้วศัตรูผมไปไหนเอ้า พี่ขอยืดเส้นรอนะน้อง อย่าบังครับอย่าบังเฟรมครับอย่าบังเฟรม อุ๊ยเหมือนเราเจอเบคอนนะครับพี่เบคอนน้อยกับด่านทะเลทรายนะครับ มา เขาจะคะแนน70เลยนะทุกคนเขาเยอะกว่าผมอีกนะเนี่ยผมคะแนน60นะครับ ตัวที่ผมแพ้ทางก็คือพวกทัตสึมากินะครับผมเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเขาไฟลุงพุ่งแรงอีกคนนะครับไฟลุงพุ่งแรงจัดอ่ะ เจ๊กู คนนี้ของจริงครับทุกคนคนนี้ตึงครับ โดนคืนดิสวนดิ เหยียบ3ปึ๊บต่อย1 2 skill 2โอเคครับ dash ออก รอก่อนนะครับระวังเขา dash มานะครับเขาจะ surprise dash ต่อยไม่โดนก็ นี่ไง ชิบหายแล้ว โดนเคาน์เตอร์ว่ะ oh my god กูโดนเคาน์เตอร์ โอเคครับ ผม dash ออกมาได้ปึ๊บ เกือบโดน skill 1นะครับ โอเคจับได้ปึ๊บเหยียบ เรียบร้อยไปหาไซตาคอร์ดอีกตัว ไม่เท่าไหร่ครับโคโนไม่เท่าไหร่นะ ผมหยอกเล่นนะครับ ผมหยอกเล่นนะครับอย่าด่าผมเลยนะครับทุกคน มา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 เขาจะตัวใหญ่ขึ้นนะครับออร่าเขาหายไปแล้วนะครับ ผมกลัวเขาเคาน์เตอร์มากเลยเรียบร้อย คิวหนึ่งไปปุ๊บเขาจะแดนมาว่าแล้วต่อยไปอีกไม่โดนว่ะ เอากูบล็อกอยู่อ่ะ What the fuck ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครึ่งหลอดว่ะ ชิบหายแล้ว เคาน์เตอร์ โอเคครับโดน โตเกียว ไม่โดนครับอย่าไปก่อน โอเค ต่อย1 2 3ได้อยู่นะครับทวิตได้อยู่นะ ผมกลัวเขาเคาน์เตอร์มากเลย นั่นไงเคาน์เตอร์แล้วนะครับ ตอนนี้เล่นได้เต็มที่เลย กูจะถึงตัวเขาไหมเนี่ย What the fuck Oh my god เรียบร้อย น้องรีบงี้โดนเคาน์เตอร์พี่ไปก่อนเลยน้อง เรียบร้อยครับจับ skill 2ปึ๊บ ผิดทาง What มี what นะครับเขาเริ่มอารมณ์ร้อนแล้วนะครับจังหวะนี้ ชิบหายแล้วกูโดน ได้ เมื่อกี้แค่อ่อนให้นะครับ อย่าให้พี่เดาจริงน้อง ออร่ามันบังตากูเฉย น้องผักบุ้งพุ่งแรงเหรอ ต้นต่อยไปก่อน สุดท้ายแรดเรียบร้อย จับทุ่มปุ๊บเขาจะเคาน์เตอร์ ไม่เขาอ่ะ เรียบร้อยโดนไม่เขากูเขาเอง ลาก่อนนะน้องคอมโบพี่ไม่มีผิดพลาด ตายซะ น่า GG bro อุ้ยเหมือนเราจะเจอคนเดิมนะครับโชคชะตานำพากูเจอกันอีกแล้ว อุ้ย เขาจะเล่นตัวอะไรวะ ตอนนี้แรงเขาเท่าผมแล้วนะครับผมดึงแรงเขาลงมาได้นะทุกคน มาเอาออร่าออกก่อนบังตากูเลื่อน เหมือนเขาจะใส่นะครับแต่ผมถอดนะครับ เรียบร้อยโดนต่อย หมุนไปก่อนทีนึง ต่อยพลาดวะ โอ้โดนเคาน์เตอร์กว่าแล้ว เกลียดจริงๆตัวนี้แต่กูก็เล่น อ่าฮะโดนคืนนะครับปื้มได้ดอกไหม เอาเขางงงงดิงง งงแตกวิ เหมือนเราจะพลาดครับได้พุ่งมา ไม่พุ่งกูพุ่งเองชิบหายแล้ว เล่นการโลต้องใจเย็นนะครับทุกคนอย่าเล่นร้อนเหมือนผมนะผมเล่นใจร้อนนะครับ โดนดิ เหยียบเรียบร้อยครับตาย คนนี้เป็นงานอยู่นะทุกคนคนนี้เขาเล่นตึงอยู่นะครับ มาวะ พี่จะคอมโบให้น้องดูเองน้องบุญเรื่อง โดนเคาน์เตอร์ผมไปนะครับปื้ม ส่งออกไปนอกโลกก่อน ต้องเล่นรอจังหวะนะครับทุกคน เขาต่อยมาครับระวังเคาน์เตอร์นะ เรียบร้อยโดนผมต่อยฟรีไปนะครับ ต้องรอจังหวะเขาพลาดนะครับทุกคน ถ้าเราพลาดเรากลัวแบบโดนเขาเราก็แดด ถอยหลังนะครับ ชิบหายละผมพลาด ไม่เป็นไรครับได้คืนอยู่ กูโดนยาวเลยเว้ยกูโดนยาวเลย มีบทเรียนครั้งก่อนแล้วครับ ผมเล็งพุ่งเลยนะเหมือนเขาจะบล็อกอยู่กับที่อย่างเดียวเลยนะครับเขาอยากรอให้ผมเข้าอย่างเดียวเลย อะไรวะเขารอให้กูเข้าอย่างเดียวเลย กูตายเว้ย พี่ยังไม่ตาย อ้าวเคาน์เตอร์นะครับ เกือบตาย ใจะเย็นๆนะครับเลือดเราน้อยอยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ เป็นไงล่ะอย่าเพิ่งรีบร้อนกูโดนมันร้อนคืน อะไรวะสกอร์เท่ากันอีกแล้ว โอเค bro come on bro ไม่น่าบอก come on เลย What the fuck ปึ๊บต่อย1 2จับปึ๊บ โอเคครับได้อยู่ อย่าไปเล่นติดนะครับถ้าเล่นติดขอบผมเล่นไม่ได้นะ เล่นยากอยู่ ใจเย็นๆนะครับระวังเขาเคาน์เตอร์นะครับทุกคน คนนี้เป็นงานนะเรียบร้อย เขาแดนออกแล้วนะครับ เขาไม่มีสิทธิ์แนวป้องกันแล้วจังหวะนี้ GG bro how